ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดกล่าวถึงสมบัติของรังสีแคโทดถูกกอไก่ มีค่าประจุต่อมวลเปลี่ยนแปลงตามชนิดของธาตุ ขอไข่ เป็นอนุภาคที่มีประจุลบ คอควาย มีมวลน้อยและเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า แล้วก็มีช้อยให้เราเลือกสี่ช้อยนะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ต้องบอกก่อนว่าเจ้ารังสีแคโทดเนี่ย มันก็คือ ลำอิเล็กตรอนนั่นเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นลำอิเล็กตรอนจะมีค่าประจุต่อมวลเปลี่ยนแปลงตามชนิดของธาตุไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ลำอิเล็กตรอนเนี่ยจะมีค่าประจุต่อมวล คงที่ นะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตามชนิดของธาตุนะคะ อันนี้เป็นค่าประจุต่อมวลของอนุภาคบวกนะคะ ถึงจะเปลี่ยนแปลงตามชนิดของธาตุ แต่ว่าถ้าของอิเล็กของอิเล็กตรอนเนี่ยจะคงที่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตรอนของธาตุชนิดไหนๆเนี่ย ก็จะมีหน้าตาเหมือนเหมือนกันอยู่แล้ว มีประจุต่อมวลที่เท่ากัน แต่ว่าถ้าอนุภาคบวกเนี่ยมันก็คือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันใช่ไหมคะ มันก็เลยเปลี่ยนแปลง โอเคนะ ข้อขอไข่เป็นอนุภาคที่มีประจุลบ อิเล็กตรอนประจุลบไหมคะ ประจุลบนะคะ ก็ถูกต้อง คอควาย ข้อคอควาย มีมวลน้อยและเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า มวลน้อยจริงไหม ก็ถูกต้อง อิเล็กตรอนมวลติดเดียวเอง เบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้าก็ถูกใช่ปะคะ เพราะมันมีประจุลบ มันก็ต้องเข้าหาขั้วบวก ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่และคอควาย ตอบข้อสองนะคะ อ่ะ จากโจทย์ข้อนี้ต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเราเราเราจะต้องรู้ก่อนว่ารังสีแคโทดเนี่ยคือลำอิเล็กตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยมีค่าประจุต่อมวลคงที่ นะคะ แล้วก็มีอนุภาคเป็นลบ เพราะฉะนั้นถ้ามีอนุภาคเป็นลบก็จะเบนเข้าหาขั้วบวกในสนามไฟฟ้า แล้วก็อิเล็กตรอนก็มีมวลน้อยนะคะ อ่าส่วนถ้าประจุต่อมวลเปลี่ยนแปลงตามชนิดของธาตุคืออนุภาคบวกนะคะ เพราะอนุภาคบวกคือโปรตอนกับนิวตรอนที่รวมกันของธาตุแต่ละชนิด ซึ่งมันก็จะมีค่าที่แตกต่างกันไป โอเคนะคะ